สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับใครที่ทำเว็บสนใจทำเว็บไซต์แบบ Real Estate นะครับขายบ้านนะขายโครงการนะครับแบบนี้นะก็สามารถทำได้ง่ายๆนะสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะในกรณีที่เราแบบว่าโหหน้าแรกเราไม่ถูกใจนะครับแต่ว่าอยากได้หน้าแรกแบบนี้นะครับ เป็นเรียบๆนะครับแบบนี้นะจะเปลี่ยนหน้าแรกเป็นแบบนี้ยังไงดีนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะอย่างแรกนะครับให้เราทำการล็อกอินไปที่แอดมินก่อนนะครับเนี่ยไปที่แดชบอร์ดก่อนเนาะแล้วก็มาดูนะครับว่าหน้าแรกของเราเนี่ยที่ต้องการคืออะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็น listing Elementor sidebar นะครับ เราก็มาเลือกนะครับในส่วนของตัวเพจนะครับอ๋อเรามาเลือกนะครับในส่วนของตัว setting นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ leading นะครับแบบนี้เนาะ จากนั้นนะครับก็ให้เรามาทำการเลือก home page หน้าแรกนะครับเป็นเพจหน้าที่เราต้องการนะครับ ตรงนั้นเขาก็จะบอกว่าเป็น Elementor นะครับอยู่ไหนนะlisting with element listing Elementor and sidebar นะครับตรงนี้เราก็เลือกไปเลยนะครับได้แล้วแบบนี้นะครับก็ทำการกด save ไปเลยนะครับแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราไปดูที่เว็บของเรานะครับแล้วก็ลองกดที่โลโก้ดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าที่เราต้องการแล้วนะครับอ้าวแต่สังเกตนิดนึงนะครับคือเขาไม่มีในส่วนของตัว Search ขึ้นมานะ ใช่ไหม ยังไม่มีในส่วนของตัว Search ขึ้นมานะครับเราสามารถทำการแก้ไขได้นะก็ไปคลิกที่ Edit Page ตรงนี้นะครับ แล้วก็คอยโหลดแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็มาเลือกนะครับในส่วนของตัว Advanced Search ตรงนี้นะครับ นี่ Global Add Theme นะครับตรงนี้ให้เราเลือกเป็น โอ้กดผิดนะครับ Advanced Search นะครับ Global นะครับแบบนี้ หรือจะเลือกเป็น Custom ก็ได้นะครับเนี่ย Hide on this page นะครับเราเลือกเป็น Show on this page นะครับ แล้วก็ Under Navigation นะครับแบบนี้นะครับ ลองอัปเดตดูนะครับ อ่ะได้แล้วเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ Preview นะครับ ได้แล้วนะครับตอนนี้เขาก็จะมีในส่วนตรงนี้ขึ้นมาให้แล้วนะครับ ง่ายๆเลยเนาะ ก็ถ้าใครสนใจคอร์สนี้นะครับก็ผมมีขายวิธีการทำอยู่นะครับอยู่ที่ okd.com นะครับแล้วก็ไปคลิกที่สอนทำเว็บไซต์ตรงนี้นะ ก็จะเป็นคอร์สนี้นะครับ 2,900 บาทนะก็จะมีอยู่3 option นะครับทำให้หมดเลยนะครับหรือว่าทำให้นะครับแล้วก็ <laughs> ทำให้หมดเลยมีปรึกษาแล้วก็ทำให้นะครับแล้วก็เป็น ราคาแค่คอร์สเรียนออนไลน์อย่างเดียวเนาะใครที่สนใจคอร์สไหนนะครับก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ